ผมติดคุกคดีฆ่าน้องชายคุณตาย อโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้ามีอะไรที่ผมจะทำให้คุณสบายใจขึ้นได้เนี่ย บอกผมมาได้เลยนะครับ
ตะกี้มันไหว้รินทำไมอ่ะ
เขามาขอโทษค่ะ เขาเป็นคนฆ่าน้องชายริน
ฮะ
แต่น้องชายรินก็เสียไปนานแล้วอ่ะ จะโกรธเขาไปโจก็คงไม่ฟื้น
แล้วจะไว้ใจมันได้ยังไง สันดานมันเปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ในคุกคงสอนอะไรเขามาบ้างแล้วแหละ เราให้อภัยเขาเถอะนะ
นี่รินโลกสวยเกินไปหรือเปล่า
มันไม่ได้มีใครอยากเลวหรอกนะมิกเว้นเสียแต่ว่าเขาไม่มีทางเลือก
หรือมันไม่เลือก
หรือไม่มีใครหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขาเลือก ไม่ชอบเขามันไม่เป็นไรเลยนะมิก แต่เราต้องให้โอกาสเขา เหมือนที่ทุกคนที่นี่ให้โอกาสมิกไง